สวัสดีครับคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านครับวันนี้ร้านเรามีโปร1แถม1และยังมีส่งฟรีด้วยนะครับ
เฮียแกทำอะไรเนี่ย
ก็นี่ไงโปรโมทโปรโมชั่นร้านอยู่ไงจะได้เพิ่มยอดออเดอร์ออนไลน์มันมากขึ้น
โอ้ยแล้วก็จะทำให้มันยากทำไมเดี๋ยวนี้ก็ทำกันง่ายๆในแอป Grab Merchant ได้นะ
หา
สำหรับร้านค้ามือใหม่ เราก็มีแคมเปญแนะนำทั้งดิวส่วนลดค่าอาหาร ดิวส่วนลดค่าส่ง หรือดิวส่วนลดตามช่วงเวลาที่เข้ามาช่วยเพิ่มการมองเห็นร้านของคุณในแอป พร้อมรอรับสิทธิประโยชน์มากมาย ส่วนร้านที่ทำจนเชี่ยวชาญแล้ว รู้ว่าดันยอดขายแบบไหนแล้วปัง จะเข้าร่วมแคมเปญแนะนำหรือลองสร้างดิวตามความต้องการของร้าน ทั้งส่วนลดคำสั่งซื้อ ส่วนลดค่าจัดส่ง ส่วนลดเมนู หรือโปรซื้อเป็นชุด หรือจะสร้างโฆษณาเพื่อเพิ่มความโดดเด่น และดันให้ร้านของคุณอยู่ด้านบนของผลการค้นหา
เราต้องสร้างยังไงอ่ะ
สามารถเข้าร่วมแคมเปญง่ายๆผ่านแอป Grab Merchant เพียงกดปุ่มเพิ่มยอดขาย เลือกเข้าร่วมแคมเปญแนะนำ สร้างโฆษณา หรือสร้างดีลเองได้เลย
ลองไปดูเพิ่มเติมนะ หรือลองปรึกษาผู้ช่วย AI ในแอป Grab ก็ได้ มีแคมเปญตอบโจทย์ทั้งร้านเล็กร้านใหญ่เผื่อจะตรงใจแกสักอัน ทิ้งไปเลย
คลิปหน้า Grab จะมีเคล็ดลับอะไรมาแนะนำอีก กดติดตามไว้ได้เลย